เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ อยู่กับจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งเป็นรถที่มาไวไปไวมากนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็เลยมาเอาใจ FC ท่านผู้ชมนะคะกันบ้างนะคะสำหรับใครอยากได้รถ 4 ประตูนะคะ ตัวยกสูงเกียร์ Auto ได้ปี 2018 นะคะจ๊ะจ๋าบอกไว้เลยว่าล็อตนี้เข้ามาประมาณ 3 คันนะคะ อีก 1 คันไปแล้วนะคะ อีก 1 คันไปแล้วนะคะ เหลือ 2 คันนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นไมล์อยู่ที่ไมล์ใช้งานไปเพียง 60,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม รถคันนี้นะคะ เป็นรถปลดประจำการจากหน่วยงานราชการของการเคหะแห่งชาตินะคะ ซึ่งไมล์เนี่ยค่อนข้างใช้น้อยมากเลยนะคะ รถเนี่ยสภาพเพิ่งเข้านะคะ คันนี้ยังไม่ได้สปา ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอย่างใดเลย ก็ได้มีรถสวยๆนะคะ แล้วก็สภาพเดิมๆมารีวิวให้ FC ทุกท่านได้ชมก่อนใครนะคะ อันนี้จ๊ะจ๋าบอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยจะได้แคลรี่บอยมานะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับจากหน่วยงานเดิมนะคะ เรายังไม่ได้ถอดออกให้ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้แล้วอยากให้เราถอดแคลรี่บอยให้นะคะ เราก็จะมีการถอดแคลรี่บอยออกให้ แล้วก็ยกเลิกหลังคาให้ลูกค้าเลย โดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือใครจะนำไปใช้เลยนะคะ พร้อมกับแคลรี่บอยก็สามารถทำได้ คันนี้นะคะค่าตัวนะคะฟังดีๆนะคะ ค่าตัวนะคะเพียง 559,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้รถใหม่เพียง 60,000 เท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจและตามหารอคอยอยู่นะคะ ก็ต้องรีบตัดสินใจโทรเข้าหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ เพราะว่ารถมาไวไปไวจริงๆนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ ในส่วนตัวของบอดี้รถนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมแน่นอน 100% นะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเพราะว่าเรานะคะสามารถตรวจสอบ story นะคะที่มาที่ไปได้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ เราไม่มีข้อมูลปิดบังลูกค้านะคะ มาดูความสวยความเดิมนะคะ ของโคมไฟด้านหน้านะคะโฉมนี้ก็จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ หรือว่าไฟโปรเจคเตอร์นะคะ โคมไฟสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เพราะว่าสภาพรถด้วยตัวรถแล้วนะคะรถเรานะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเข้ามาอยู่แล้วนะคะ กระจังด้านหน้านะคะโฉมปี 2018 ของเขาเนี่ยจะเป็นโฉมสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะคะสีดำทำให้ดูสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าน่าใช้งานมากๆนะคะ ใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะ ต้องรีบเลยนะคะ รีบตัดสินใจนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถที่เพชรยนต์ไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนกลัวไม่ทันแล้วก็ชอบคันนี้นะคะ แล้วก็ได้ไมล์หลักหมื่นแบบนี้นะคะ ก็สามารถจองล็อกรถเข้ามานะคะ เพื่อมาเอาโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ หรือว่าจะเอาโปรขับฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าก็สามารถทำได้นะคะสำหรับคนที่มีประวัติเครดิตดีในส่วนของตัวโคมไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นของ standard ของเดิมจากป้ายแดงมาเลยนะคะ ก็โคมไฟเนี่ยยังใช้งานได้ปกติสภาพสวยๆนะคะ รายละเอียดรอบคันนะคะ รอแค่สปาตั้งขายนะคะ รอทำความสะอาดนะคะ แต่จ๊ะจ๋าก็กล้ารีวิวให้ FC ทุกคนได้เห็นได้ชมกันนะคะอ่ะมาดูความสวยตัวมานะคะ ความสวยต่อมานะคะ ลูกค้าสังเกตจากตัวเชื่อมต่อตัวรถนะคะ ตรงที่กันชนด้านหน้านะคะ ก็เชื่อมมาตรงนี้นะคะ สังเกตเลยนะคะ สภาพจะสวยนะคะ สีเนี่ยสีเดิมนะคะ ไม่มีการเก็บสีใหม่เลยนะคะ ยังไม่มีการเก็บสีเลยนะคะ ล้อนะคะในส่วนของตัวล้อแม็กอลอยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นสกรู6รูนะคะโฉมนี้ได้ดิสหน้าดำหลังอยู่นะคะ ลูกค้าในส่วนของดอกยางนะคะ จะเป็นยางปี 2022 คันนี้เปลี่ยนยางให้แล้วนะคะ ลูกค้าไปใช้ต่อได้เลยนะคะ ขนาดรถยังไม่สปายังสภาพยังสวยน่าใช้งานขนาดนี้นะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อก็เดิมนะคะ ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการดัดแปลง ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแกะนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมจริง ๆนะคะ น่าใช้งานนะคะสำหรับคนที่อยากได้รถเดิมๆ original จริง ๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะคันนี้ลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้ากรอบโครเมียมนะคะ ลูกค้ามีไฟเลี้ยว LED ให้นะคะ ในส่วนตัวของโลโก้ Hilux เนี่ยก็อยู่ชัดเจนนะคะ นี่เลยนะคะสติกเกอร์ลูกค้าเห็นชัดๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดขัดสีออกเลยนะคะ เราลอกสติกเกอร์ออกนะคะ ใช้ในงานราชการนะคะ การเคหะแห่งชาติ นี่ลูกค้าเห็นชัดๆเลยนะคะ ว่ารถคันนี้มาจากหน่วยงานราชการของจริง แล้วก็ใช้มือเดียวนะคะ ใช้งานน้อยน่าสนใจนะคะคันนี้สวยๆเลยนะคะ สภาพรายละเอียดรอบตัวรถเนี่ยลูกค้าบอกเลยว่าถ้าจ้าจ๋าเนี่ย จ้าจ๋าจะเห็นลูกค้าจะเห็นเลยนะคะ ถ้าจ้าจ๋าสปาแล้วให้ลูกค้าแล้วนะคะรถเนี่ยไม่ได้ต่างจากสภาพป้ายแดงเลยนะคะ น้องป้ายแดงชัดๆเลยนะคะกล้ารีวิวให้เห็นแม้กระทั่งรถเพิ่งเข้านะคะ อันนี้ความจริงใจน้องจ้าจ๋าให้ลูกค้าไปแน่นอน ในส่วนของใต้แคสซีนะคะ เรามาดูใต้แคสซีนะคะ ลูกค้ารถเดิมๆเนี่ยนะคะแคสซีนะคะ จากตัวน็อตเนี่ยจะไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ จะไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สีนะคะ เน้นความเดิมเน้นสภาพเดิมของเดิมนะคะ จากตัวล้อแม็กอัลลอยก็เช่นกันนะคะ ถ้าขัดสีสปาให้เนี่ยลูกค้าไม่ต้องผิดหวังเลยนะคะ ไม่มีผิดหวัง ในส่วนของโลโก้คำว่า Prerunner นะคะ เราก็มีให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยก็สองสภาพเดิมไม่มีรอยแตกรอยหักรอยร้าวนะคะโฉมนี้นะคะ จากหน่วยงานของการเคหะเนี่ยนะคะเขาจะยังไม่ได้ติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยให้นะ แล้วก็แล้วแต่หน่วยงานที่เขาจะติดเพิ่มเติมมา กันชนท้ายก็ยังไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ ลูกค้า นะคะจ๊ะจ๋าก็รีวิวให้เห็นชัดๆเลยนะคะกล้ารีวิวให้ดูสภาพเข้าใหม่เพราะว่าอยากให้ลูกค้าอัปเดตนะคะ อยากอัปเดตให้ลูกค้าดูแล้วก็ได้ทันนะคะเผื่อนะคะเห็นคลิปนี้เด้งขึ้นนะคะ หน้าจอนะคะอ่ะ ใครไม่อยากได้แคลรี่บอยนะคะ แจ้งจ๊ะจ๋าได้เลยเดี๋ยวเราถอดออกให้นะคะโฉมนี้นะ 2.4e นะคะ นี่สภาพ liner นะคะ สภาพ liner ก็ไม่ช้ำนะคะ ลูกค้าก็ไม่แตกไม่หักนะ ก็รอทำความสะอาดก็จะสวยได้ใหม่แน่นอนนะคะ จะเงาเงาแวบๆเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้สปา ตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะนะลูกค้าให้เห็นตัวน็อตก่อนเลยนะคะฝาท้ายมาอันนี้คือรถสภาพเกรด A นะคะลูกค้ามาชมรถตัวจริงนะคะรับรองตรงปกแน่นอนส่วนมากเลยนะคะลูกค้าคนไหนที่เขาเห็นรีวิวจ๊ะจ๋าในคลิปแล้วนะคะเขาก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าจ๊ะจ๋ากล้ารีวิวให้ดูนะคะตรงปกแน่นอนค่ะไม่มีปิดบังลูกค้าถ้าเห็นคันนี้แล้วไม่ชอบอยากได้รุ่นอื่นนะคะก็สามารถเปลี่ยนรุ่นไปดูคันอื่นได้ นะคะส่วนความเดิมๆเนี่ยคุณลูกค้าได้ไปแน่นอนนะคะถ้าถอดแคลิบอยออกนะคะถ้าใครไม่ชอบบอกเลยว่าสวยมากนะคะแต่ว่าถ้าใครจะเอาไปทำธุรกิจต่อยอดอื่นๆเนี่ยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่านะคะกับรถคันนี้ ค่ะแล้วก็เรามาดูจุดต่อมากันเลยนะคะสำหรับใต้แคสซีฝั่งขวา แคสซีฝั่งขวานะคะลูกค้านี่เลยนะตัวน็อตเนี่ยจะไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยแต่อย่างใดนะคะ จะให้เห็นลูกค้าให้ลูกค้าเห็นจะชัดเลย นะคะจากตัวปั๊มนะคะตัวรอย เลขตัวถังเนี่ยไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนะคะเดิมๆเลยนะคะถ้าจะจ๋าสปาให้ลูกค้าแล้วนะคะรับรองว่าได้รถสวยๆแน่นอน นะคะเดิมๆนะคะในส่วนของตัวล้อแม็กนั้นนะคะเนี่ยก็ไม่มีรอยแตกรอยหักหรือว่าไม่มีรอยขูดนะคะจากฟุตบาทเลยนะคะได้ความสวยแน่นอนลูกค้านะคะจ๊ะจ๋าว่าคุ้มนะคะถ้าจ๊ะจ๋าแบบว่ามองหารถคันหนึ่งเนี่ยแล้วเอาไปไว้ใช้งานอีกยาวๆซึ่งเป็นรถสภาพเดิมๆและเป็นรถหน่วยงานที่สามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วและซึ่งไม่น้อยมากเนี่ยนะคะจ๊ะจ๋าจะไม่ลังเลเลยนะคะจ๊ะจ๋าต้องรีบตัดสินใจเลยนะคะอ่ะนี่เดี๋ยววันนี้ดึงกระดูกงูให้ดูเลยนะคะจะให้เห็นสภาพเดิมๆอ่ะภายในนะคะโฉมนี้นะคะถ้าเป็นตัว standard มาเลยนะคะถ้าจากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะแต่โฉมนี้นะคะหน่วยงานของการเคหะเนี่ยเขาก็ได้ติดเป็นเบาะหนังนะคะติดตั้งเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วเป็นสีดำนะคะคุมโทนสีดำก็คือเบาะหนังข้อดีของเขาเนี่ยก็คือทำความสะอาดง่ายลูกค้าเห็นเลยนะเนี่ยคือรถไม้วิ่ง 60,000 นะแต่สภาพเนี่ยรถไม่ช้ำเลยนะสภาพรถไม่ช้ำสภาพเดิมแค่รอทางบริษัทนะคะทางทีมช่างเนี่ยเขาสปาให้ลูกค้าแค่นั้นเองพวงมาลัยเหมือนกันนะคะก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะมี Apple CarPlay นะคะนี่พวงมาลัยก็ไม่ ชำรุดไม่แตกไม่หักเลยนะคะกุญแจเป็นแบบไขนะคะส่วนแอร์เนี่ยก็เย็นฉ่ำๆไปเลยนะคะเป็นแอร์แบบสี่เหลี่ยมนะคะตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกนะคะทำให้ดูสวยนะคะในส่วนของตัวนะคะตะเข็บหรือว่ากระดูกงูนะคะตัวรอยเม็ดอาร์คเนี่ยชัดๆเลยลูกค้า นะคะเห็นความเดิมๆนะคะอันนี้คือเดิมจริงๆนะคะจ๊ะจ๋ารีวิวให้เห็นชัดๆเลยนะคะความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้ไปกับรถคันราคา 559,000 บาท แล้วก็ได้เกียร์ Auto ด้วยเนี่ยนะคะน้องจ๊ะจ๋าถือว่าคุ้มนะคะ คุณลูกค้าจะฟรีดาวน์หรือจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะ อยากดาวน์เพิ่มเติมเพื่ออยากให้ผ่อนถูกลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้นะคะ ในส่วนของตัวแผงประตูเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวพับกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าอยู่แผงประตูฝั่งขวานะคะ ออโต้1บานนะ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ช้ำนะคะ ไม่ชำรุดไม่เสื่อมสภาพนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยลูกค้าใช้ลืมๆไปเลยนะคะ เพราะว่าแบรนด์โตโยต้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะเนี่ยนะคะ ปัญหาจุกจิกกวนใจของเขาก็ไม่ค่อยมีนะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆนี่เลยนะคะ ตะเข็บจะลอกให้ดู อยากให้ลูกค้าได้ไปนะคะ ความคุ้มค่านะคะ อยากได้รถสวยๆไปใช้งานในครอบครัวนะคะ อยากได้รถใหม่ๆกริบๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเห็นจากตัวนะคะ เบาะหรือว่าห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ย ไม่ช้ำเลยนะคะนี่คือรถเกรด A นะคะคำว่ารถเกรด A เนี่ยก็คือต้องเป็นรถที่คัดมาอย่างดี ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ Headroom นะคะลูกค้าสะอาดสะอ้านใหม่กริบนะคะ ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอย ลงยันมานะคะคันนี้ใครจะสนใจคันนี้นะคะ ได้ไมล์60,000ก็ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาได้นะคะ ส่วนกระเบาะด้านหลังก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ให้ถึง2เบาะมีที่แขวนสัมภาระให้นะคะ อันนี้จ๊ะจ๋าลอกให้ดูนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ตรงกระดูกงู เราไปดูตรงคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้า ของเขาเนี่ยนะคะของ โฉมนี้เนี่ยถ้าปกติแล้วนะคะ จะไม่ได้เป็นจอ Android นะคะ อันนี้คือหน่วยงานทางของเคหะเนี่ยเขาก็ติดตั้งเพิ่มเติมมา ก็เชื่อมต่อบลูทูธระบบทัชสกรีนนะคะ ขนาด 5 นิ้วนะคะ ตัวคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้านี่คือสภาพรถแบบชัดเจนเลยนะคะ เห็นไหมคะลูกค้าแอร์นะคะอนาล็อกนะคอนโซลเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ Auto นะคะ แบบขั้นบันไดก็ถือว่าไม่โทรมนะ สภาพรถเนี่ยจ๋าๆนะคะ ถือว่าไม่โทรมขนาด ยังไม่ได้สปาเลยนะคะ ถ้าสปาเสร็จเนี่ยสภาพ 90% เนี่ยเอาไปเลยนะคะเนี่ยตัวน็อตต่างๆ ก็จะไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ สีรอยแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบนะคะ แผงประตูสะอาดสะอ้านดูใหม่นะคะ แล้วกลิ่นเนี่ยนะคะ ตอนจ๊ะจ๋าเปิดเข้ามาเนี่ยไม่มีกลิ่นอับนะคะ ไม่มีกลิ่นอับนะคะก็แค่รอทำความสะอาดนะคะ ปรับสภาพแค่นั้นเองนะ คุณลูกค้าได้ความคุ้มแน่นอนนะคันนี้สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยได้เกียร์ Auto หายากนะคะ หายากนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องรีบโทรหาจ๊ะจ๋าเลยนะคะ จองแนะนำให้จองล็อกรถเข้ามาก่อนนะ เพราะว่าถ้าเห็นแล้วเพราะว่ารถมาไวไปไวเป็นที่ต้องการค่อนข้างมากนะคะ ของรถมือสองนะคะ ถ้าเป็นสเปคนี้โฉมนี้นะคะ ปี 2018 เกียร์ Auto ได้4ประตูเนี่ย ซึ่งสภาพรถก็ไม่ช้ำนะคะ ก็ต้องรีบคว้าไว้ก่อนเลยนะคะ ลูกค้า ถ้ามัวแต่คิดนานนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าอาจจะเสียดายภายหลังเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะ ไมล์วิ่ง 60,000 นะคะ สภาพเป็นยังไง ค่ะก็มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ อันดับแรกจ๊ะจ๋าก็จะให้เห็นก่อนนะคะ ว่าคานด้านหน้าเนี่ยนะคะ ต้องเป็นคานเดิมนะคะ จะไม่มีรอยบิดเบี้ยว ไม่มีรอยผิดรูปนะคะ ตัวน็อตต้องไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยพ่นสี รอยโป๊สีต้องไม่มีนะคะ คานยึดหรือว่าตัวนะคะน็อตยึดโคมไฟด้านหน้านะคะ ก็ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าเนี่ยเดิมๆนะคะ สวยๆเนียนๆกริบๆนะคะ ลูกค้าได้ความคุ้มค่าแน่นอนจากสภาพรถคันนี้นะคะ จากตัวห้องเครื่องยนต์แล้วนะคะ ต้องเป็นเครื่องยนต์ที่แห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ สวยๆเดิมๆเนียนๆนะคะ สภาพนี้ลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าต้องอยากได้นะคะ เครื่องยนต์แห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ รถนะคะ หน่วยงานการเคหะแห่งชาติเนี่ยนะคะ วิ่งอยู่แถวกรุงเทพนะคะ ลูกค้าไม่ได้วิ่งอยู่ในดินเค็มแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราก็ตรวจสอบสภาพรถมาดีๆสวยๆก่อนเนาะก่อนจะนำเข้ามาให้ลูกค้าได้เลือกสรรแล้วก็ได้ตัดสินใจในการเลือกรถมือ2 1คันเอาไปไว้ใช้งานในธุรกิจครอบครัวเอาไว้ใช้ในครอบครัวเอาไปใช้ส่วนตัวหรือจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเราแค่เราทำความสะอาดให้ลูกค้านะคะ จากตัวรอยเม็ดอาร์คต่างๆ หรือตัวสติกเกอร์เนี่ยนะคะ เดิมจริงๆนะคะอ่ะวันนี้ก็ถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าจ้าจ๋าก็รีวิวคร่าวๆให้ดูนะคะ ถ้าใครนะคะอยากได้ก็แวะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์กับจ้าจ๋าได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ โทรหาน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ ที่เบอร์0แถบเบอร์แถบแดงๆด้านล่างนะคะ ก็ เบอร์โทรนี้นะคะ สามารถ add ไลน์จ้าจ๋าได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจ้าจ๋าให้คำแนะนำนะคะ อยากสอบถามเรื่องโปรโมชั่นหรืออยากฟรีดาวน์นะคะ จะทำยังไงได้บ้างอย่างนี้นะคะ ก็รีบตัดสินใจเข้ามาได้สิ่งที่ลูกค้าจะได้คุ้มคือลูกค้าได้รถสวยแน่นอน แล้วก็ลูกค้าเนี่ยซื้อไปไม่มีเสียใจแน่นอน จะตัดสินใจไม่ผิดนะคะ แน่นอนจ้าจ๋าการันตีเลยนะคะ จาก ที่เห็นสภาพรถนะคะเข้ามานะคะ ตรงนี้จ้าจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้จ้าจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้จ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ